Not sure if you notice, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you?
ผู้บ่าวสาวที่รักทั้งสอง พ่อแม่พยาน คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ พ่อเชื่อว่า คนที่ตื่นเต้นที่สุดน่าจะอยู่ต่อหน้าพ่อสองคนนี้ เขากล้ามากว่าเขายืนยันว่าจากวันนี้เป็นต้นไป เขาจะรักกัน จนนิรันดร์ คุณลิขสิทธิ์แสงรุ่งคงคา และมาริอาวันทยาสุบรรณพงศ์ ท่านมาที่นี่โดยไม่มีใครบังคับแต่มาโดยอิสระและเต็มใจเพื่อเข้าพิธีสมรสหรือ
ครับ
ท่านทั้งสองพร้อมที่จะดำเนินชีวิตสมรสเพื่อรักและให้เกียรติแก่กันจนตลอดชีวิตหรือ
ค่ะ
ผมนายลิขสิทธิ์แสงคงคาครับ รับคุณวัฒนยาสุวรรณพงศ์ เป็นภรรยาและสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อคุณ ในยามสุข และยามทุกข์ แม้เวลาป่วยไข้และยามสบาย เพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณตลอดชีวิตของผม
ดิฉัน วทัญญา สุวรรณพงศ์ จะรับคุณลิขสิทธิ์แสงรุ่งคงคาเป็นสามี และขอสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์ต่อคุณทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ทั้งในเวลาป่วยไข้และเวลาสบาย เพื่อยกย่องให้เกียรติคุณตลอดชีวิตของดิฉันค่ะ
So beautiful in
นายลิขสิทธิ์แสงรุ่งคงคา ทรงรับแหวนวงนี้เพื่อแทนความรักและความซื่อสัตย์ดิฉัน เดชะพระนามพระบิดาและบุตร
I hope she has your eyes, finds love like you and I did. And if she falls in love, we'll let her go. And I'll walk her down the aisles. She looks so beautiful in white. Whoa, whoa. You look so In white. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight.